สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีสิงห์ทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หกสาม นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วเรามาหยิบไพ่สามใบไปพร้อมกันเลยค่ะ จะหยิบตรงกลางก่อน รอบนี้ หยิบตรงกลางแล้วก็ด้านข้าง ก็ฝั่งนี้ เรามาลุ้นกันเลยนะคะ ใบที่หนึ่ง โอ้ การเงินเด่นนะคะ โอ้ ชาวราศีสิงห์ เงินออกสองใบ ดูใบที่สาม อืม ค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์ สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ดวงการเงินจะเด่นมากนะคะ เนี่ย ผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงนะ จะมั่งมีด้วยทรัพย์และอำนาจ เออ เรื่องเงินไม่ขาดมือนะคะ แต่ว่าเรื่องความรักคนโสดรอไปก่อน เนาะ ยังไม่มี ถ้าคิดจะ เขาบอกว่าจะเล่นหุ้น จะลงทุนพอได้นะคะ โอกาสก็คือดีเนาะ ในส่วนของผู้ชายนะคะ ชาวราศีสิงห์จะมีดวง เขาเรียกว่าอาจจะได้โชคจากเพศตรงข้ามหรือนารีอุปถัมภ์ในสัปดาห์นี้นะคะ อ่ะ แล้วก็มาดูไพ่ใบนี้นะคะ เป็นอัศวินขี่ม้าถือดาบค่ะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่า จัดว่าเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงนะคะ แล้วก็ให้ระวังคู่แข่ง ถ้าเป็น ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับ ทหารตำรวจเนี่ย บางคนอาจจะได้แบบออกสนามรบเลยนะคะ ตัวนี้นะ แต่ว่าเป็นคนที่ขยันอดทน ทำให้มีศัตรูอิจฉาริษยาเข้าเกณฑ์ เพราะว่าดวงของคุณอะเนี่ย เป็นคนมีโชคดี การเงินก็ดี ดี แล้วทีเนี้ยมันทำให้ศัตรูของคุณน่ะ อิจฉาคุณนะคะ อย่างที่บอกไปถ้าทำเป็นทหารตำรวจ ก็คือโอเคนะ เพราะว่ายังไงเราก็อยู่กับสนามรบ มีข้าศึก มีศัตรูอยู่แล้วนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นวิศวะทนายอย่างเงี้ย เออ ทนายก็มีศัตรูนะคะ ถ้าคนอาชีพอย่างเงี้ยเนาะ อืม นั่นแหละ ก็เขาบอกว่าบางทีตรงเกินไปก็ไม่ดี ลองเปลี่ยนคำพูดหรือเปลี่ยนแนวทางพูดก็ได้นะคะ ถ้าเกี่ยวกับการงานหรือวิชาชีพที่เราทำอยู่ที่มันต้องพูดอะนะคะ อืมก็สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ก็จบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ